Bonjour à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ Pour cette vidéo, euh, je vais répondre à la commentaire. โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จะตอบคำถามของคุณเอ่อน่าน่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาเกาหลี หรือภาษาญี่ปุ่นไม่แน่ใจนะคะ ถามว่าเอ่อเทคนิคออกเสียงยังไงคะ ยากมากๆเลย เอาจริงๆ เรื่องการออกเสียงภาษาฝรั่งเศสนะคะ อีแม่นี่ก็คือแบบก๊อปปี้ค่ะ เวลาดูทีวีก็จะก๊อปปี้ตาม เวลาคุณสามีพูดบางคำที่แบบออกเสียงยากๆเนี้ยก็จะก๊อปปี้ตามเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่าง่ายๆเลย pour P O U R ก็เวลามันออกเสียงอ่ะมันจะออกเสียงเป็นแบบมี R ข้างหลังหน่อยนึงก็แบบ pour pour นะคะ หรือง่ายๆเลยคำว่า bonjour คนฝรั่งเศสจริงๆอ่ะเขาจะไม่ได้บอกออกเสียง R คำว่า jour เยอะขนาดอีแม่นะคะ แต่คือว่าเนื่องจากเราเป็นคนฝึกภาษาฝรั่งเศสไงคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบพยายามพูดแบบชัดไปก่อน แล้วทีนี้เนี่ยเวลาเราพูดเป็นประโยคอะนะคะ ก็ให้แบบฟัง intonation ของภาษาฝรั่งเศสนะคะ มันจะมีขึ้นมีลง มันจะมี linking sound ก็ให้แบบฝึกตามโทนนั้นไปอะนะคะ แนะนำง่ายๆเลยก็คือพยายามแบบหาช่อง YouTube ที่เป็นหนังฝรั่งเศส หรือว่าที่เป็นช่องที่สอนภาษาฝรั่งเศสที่เป็นคนฝรั่งเศสที่เป็น native อะนะคะ เราก็จะได้แบบสำเนียง เราก็จะได้แบบเวลาเขาออกเสียงเอ่อ stress คำคล้ายๆภาษาอังกฤษอะค่ะว่าเออคำไหนมันต้องเน้นคำไหนแบบสามารถกลืนไปได้อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆ เนื่องจากว่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษหรือฝรั่งเศสเนี่ยมันแบบแตกต่างกันมาก ภาษาไทยเราจะแบบเปล่งเสียงควบกันออกมาเลยเป็นคำเลย แต่ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันจะแยกออกมาแบบอืมนะคะอ้าวโอเค ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่แนะนำได้นะคะ โอเค bon courage ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะในการเรียนภาษาฝรั่งเศส Bonne journée.